ใจประสงค์อยากได้น้ำ จั่งค้อนคุมาหา ใจประสงค์ปูปลา จั่งแต่งดางลงส้อน ใจประสงค์ต่อเจ้า ไผกวนกะบ่ขุ่น ใจประสงค์ต่อเจ้า ไผต้องขุ่นบ่เป็นหล้าเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นผญาแก้วพาราสี มาฝากเช่นเคยที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้รจนาไว้ เพื่อให้เห็นเป็นแนวทางในการพูดว่า คนสมัยก่อนเขาประดิษฐ์ประดอยคำพูดในการจีบกันอย่างไร ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนสมัยนั้น แต่มาสมัยนี้ก็แสนที่จะหาฟังยากแล้วแทบจะไม่มีด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นเพราะคนเรามันเทคโนโลยีมันเยอะ อ่านหนังสือน้อยลง เนื่องจากสื่อเยอะแยะมากมาย แต่ในความจำเป็นของเราเราก็ไม่สามารถที่จะทิ้งวัฒนธรรมที่มันดีมันงามของเราชาวพุทธได้นะผู้ศึกษาเองก็ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้เห็นภาพบริบทสังคมในสมัยนั้น ซึ่งผญาบทนี้เขาบอกเมื่อใจเราคิด ใจเราสนใจในสิ่งนั้นแล้วเขาก็ต้องสรรหา ก็คือว่าหาคำมาผูกมามัด เพื่อให้ได้ใจคนที่เราชอบนั้น ให้เขามองเห็นแล้วว่าเรามีความตั้งใจจริงๆ เราไม่ได้มีความเหลาะแหละ ไม่ได้มีความย่อท้อในสิ่งที่เราจะทำนี้ ให้เห็นความขยันขันแข็ง พร้อมกับสติปัญญาที่รจนาออกมา ให้สาวได้ยินได้ฟัง ว่าประมาณนี้ ถ้าสาวเห็นใจก็คงประสบความสำเร็จประมาณนั้น ก็เป็นการพยายามแบบผู้มีปัญญา อ่า เป็นความพยายามแบบผู้เป็นมีปัญญา พยายามของผู้อริยะ เขาเรียกว่าอริยะ ผู้ที่มีจิตใจดี ในการจีบ ถึงแม้ว่าสาวจะไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่ได้สร้างความร้าวฉาน ไม่ได้สร้างบาดแผลทางใจให้กับฝ่ายตรงข้าม มีแต่คุณงามความดีที่พูดให้กันได้ยินได้ฟังเท่านั้นนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม